จิ้วจิ้ว
三二一。 Perfectly. 四、三，No, okay. 吹风机。It's about the position. Okay. The last person. 四。 Good. Eight, two, good. Uh, okay. Three words. And then
的吗？
good, very nice. Three point.
半小时。
啊，大概半小时，半个小时。Good, good job. So any other question?
ทำให้เหมือนกับว่าเราได้ฝึก คุ คุยสำเนียงที่ถูกต้องขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ รู้วิธี รู้วิธีการอ่านได้ ได้ดีขึ้นค่ะ เอ่อ ในการออกเสียง เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานเลย
ทำให้เราได้รู้ศัพท์เกี่ยวกับโรงแรมเนาะ ปกติเราจะรู้ศัพท์แค่แบบใช้ชีวิตประจำวัน แต่พอมาเรียนคลาสเนี้ยทำให้เราได้รู้ศัพท์เกี่ยวกับโรงแรม จะคุยกับแขก เอ่อ เป็นสิ่งแบบที่แขก ส่วนใหญ่ที่แขกชอบพูด พวกขอของอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้รู้เพิ่มขึ้น อาจารย์ก็สอนดีนะคะ สอนก็เข้าใจ ก็ค่อยๆสอน สอนศัพท์ สอนพูด สอนให้เราพูดสำเนียงได้ถูกต้องอะค่ะ
ก็ได้รู้ศัพท์มากขึ้น แต่ว่าอาจจะยังจำได้ไม่ทั้งหมด เพราะว่าเหมือนเวลา เวลาที่เราจัดจริง ๆ มันอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับการเรียนที่จะแบบให้สื่อสารได้เลย ก็อาจจะต้องไปอ่านเพิ่มค่ะ แต่ว่าที่ได้แน่ ๆ เลยคือเหมือนสำเนียงในการพูด การ การออกเสียง อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนกันน่ะค่ะ ทำให้เราแบบกล้าที่จะออกเสียงได้ถูกต้องมากขึ้น